มาแล้วค่ะข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศลงทะเบียนแบบง่ายๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้รวมแล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสามารถรับสิทธิ์ในส่วนของคนที่มีความต้องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในครั้งนี้ทั่วประเทศค่ะโดยโครงการนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอยากทราบว่าเป็นโครงการอะไรและเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap และที่สำคัญค่ะยืนยันชัดเจนนะคะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดให้คำตอบเรื่องนี้ชัดเจนติดตามกันเลยค่ะ
มีที่ดิน แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์
อา
หรือว่ามีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นสคหนึ่งเป็นนสสามหรือว่านสสามกและต้องการให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปบริหารจัดการที่ดินของท่านให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ อืม
ว่าบางส่วนเนี่ยจะพัฒนาต่อยอดไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับท่านได้อีกมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
นะครับก็ขอเชิญชวนร่วมโครงการบอกดินสาม
ครับ
นะครับซึ่งทางกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยที่เป็นเจ้าของที่ดินและอย่างที่บอกว่ายังไม่มีโฉนด
ครับ
นะครับต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินของท่านสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบมิถุนายนหกห้านี้ ซึ่งวิธีการเข้าร่วมโครงการก็มีสามช่องทาง
ครับ
นะครับช่องทางที่หนึ่งก็ไปที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของท่าน
อืม ครับ
และเขาจะมี การสแกนเข้าระบบบัตรบอกดิน
อืม
ท่านก็ไปสแกน
ครับ
ไปถามเจ้าหน้าที่ที่ดินก็ได้เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำนะครับช่องทางที่สองก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์บอกดินสาม
อืม
ดอท ดอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
และช่องทางที่สามอันนี้สำหรับถ้ามีสมาร์ทโฟนนี่ง่ายเลย เข้าไปดาวน์โหลดแอป Smart Land นะครับเลือกหัวข้อบอกดิน นะพอดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ
ครับ
จากนั้นท่านไปที่ตำแหน่งที่ดินของท่าน
อืม
สมมติคุณออฟมีที่ดินอยู่หนึ่งไร่
ครับ
ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่คุณออฟดูแลอยู่อยากให้มีการบริหารจัดการให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
อืม ฮะ
อนาคตอาจจะออกเป็นโฉนด
ครับ
คุณออฟโหลดแอป Smart Land
อือฮึ
แล้วไปตรงจุดที่ดินที่คุณออฟมีอยู่เนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยจากนั้นเนี่ยก็แจ้งข้อมูลยืนรอประมาณหนึ่งนาที
อืม เหมือนให้ระบบมัน
ให้เหมือนโทรศัพท์ จับพิกัด
จับพิกัด เออ
อ่า
ครับ
จากนั้นก็เข้าไปในแอปและเข้าระบบบอกดินและกดแจ้งตำแหน่งที่ดินแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณออฟจากนั้นเนี่ยข้อมูลจะไปที่ที่ดินในพื้นที่เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยที่ดินหนึ่งไร่ตรงนี้
อืม ครับ อือฮึ
ในพื้นที่นี้อำเภอนี้จังหวัดนี้คุณออฟเป็นเจ้าของอยู่แต่ยังไม่มีโฉนด
อืม อืม
อยากให้เข้าไปสำรวจ
ครับ
ดูว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับจะมีวิธีการดำเนินอย่างไรต่อไป มันติดขัดปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
ที่จะออกเป็นโฉนดให้กับอนาคตแล้วเขาจะบอกคุณออฟว่าอ๋อที่ดินคุณออฟหนึ่งไร่ตรงนี้นะติดขัดตรงนี้ตรงนี้นะคุณทำได้แค่นี้นะหรือว่าเขาจะบอกว่าที่ดินคุณออฟตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหาสามารถดำเนินการต่อไปได้ให้คุณออฟไปแจ้งลงทะเบียนทางนี้ทางนี้นะเพื่ออนาคตอาจจะสามารถออกเป็นโฉนดให้กับคุณออฟได้เนี่ย
เออ อือฮึ อือฮึ อืม เป็นโฉนดได้ อืมนะครับ
ประมาณนี้สำหรับโครงการบอกดินสาม
ครับ
รวมถึงท่านที่มีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
มีสคหนึ่งอยู่แล้วมีนทสามนสามกอยากให้ออกเป็นโฉนดก็ไปแจ้งพิกัดแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อยู่ไม่ได้ใช่
นะครับ
ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการบอกดินสามนะคะ ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการจากกรมที่ดินค่ะคุณผู้ชม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ